นี่มันยากเนี่ย มันยากเพราะว่า บางคนก็บ่ค่อยกล้าเปิดเผยตัวว่าเป็นคนยองอย่างนั้นอย่างนี้
เนาะ อ๋อมาละมาละ
คือเราจะต้องสร้าง คนยองเราอ่ะมีความภาคภูมิใจในตัวเก่าอ่ะไม่ใช่ว่า
อ๋อมาละ
ถึงเวลาจะปากจะหยังก็อายเปิ้นนี่ไม่ใช่
มาละมาละมาละ ที่
เพราะว่าต่อไปนี่นะถ้าหมู่เฮา บ่คิดจะดูแลกันอย่างกันนี่นะเฮาก็จะกลายเป็นพลเมืองชั้นสองชั้นสามที่เปิ้นดูถูกดูแควนไว้ติ๊ก
แม่นะแม่นะลืมมัน
เนาะ เจ้า
อย่างคนว่าชาติพันธุ์เจริญหายไปละหน่อยละหน่อยตามเวลาไปเนาะ
อ่า
ก็ยังมีแม่หลงนะที่เป็นอนุรักษ์รักษาอยู่ลูกหลานก็ยังว่าสู้กันอยู่ตลอดเนาะบ่เหือนเคยยองหายนะ
ดูกัน แม่นเนาะ
ก็ถือว่าดีอยู่นะ ครับผมตอนนี้ผมมา ซุมชาวไทยยองนะผม ก็ไทยยองก็เป็นชาติพันธุ์หนึ่งที่มาออกเทศกาลของทาง เชียงรายนะเดี๋ยวจะวันนี้มาเจอแม่ค้าคนสวยนะขายอาหาร
สวัสดีเจ้า
เดี๋ยวจะให้แนะนำก็แนะนำตัวเป็นภาษาไทยยองนะครับผมไหนไหนไทยยองไทยขืนไทยลื้อไทยใหญ่ที่ผมสัมภาษณ์มาหมดละ พื้นที่จริงผมก็ไปมาละแต่นี้มาดูลูกหลานไทยยองที่อาศัยอยู่ใน เมืองไทยนะเขา มีความคิดเห็นยัง เรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์ไทยยองเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวขออนุญาต เจ้าตัวแนะนำตัวเองเอาอู่ยองให้หน่อย
เจ้ารู้ได้เจ้าสวัสดีเจ้า
อ่า
จื่อน้องนิกนะเจ้า อานนท์เจลังกาเจ้า ปัจจุบันบ้านอยู่สันตังหลวงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะเจ้า
อ๋อ อ๋อ ชื่อเสียงโด่งดังสันตะโลกก็ได้ยินหมู่บ้านโอท็อปหมู่บ้านท่องเที่ยวจังก็
เจ้า
เราเป็นลูกหลาน ชาวยองเนาะ
เจ้ายองแต๊ๆนะเจ้า
อันยองแต้ๆเนาะยองละปูนรองตังสันตะโลง
เจ้าคนเฒ่าลูกละปูนมาแล้วก็อีป้อก็มาเกิดที่นี่นะเจ้า แต่ว่าบรรพบุรุษแต๊ๆก็เป็นคนยองเจ้า
คนยองเนาะอ๋อครับผม ก็บางยองที่ผมเคยไปลงพื้นที่บ่อยๆนะฮะเคยไปเมืองยองก่อน
เมืองยองยังบ่เคยไปเด้อเจ้า
ก็เคยไปนะครับลูกหลานยอง ครับผม
เคยคือจะไปอยู่แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้ไปเจ้า
เคยก็จะไปอยู่เนาะ ครับผมก็ส่วน ชาวยองนี่สมัยเรียกว่าเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมืองที่
เจ้า
พระเจ้าฟ้ากาลิวะ กาวิระเกณฑ์คนจากเมืองยองมา
เจ้า
อยู่ที่ลำพูนนะเชื้อสายลำพูนเชื้อสายทางเมืองยองก็ แล้วก็ ต้นตำรับจริงๆก็มาจากเมืองยองนะผมอย่างที่ผมเคยไปลงพื้นที่เดี๋ยวขอถามหน่อยอัน ของกินเมืองยองอันไตยองให้มีอย่างพวกนี้นะอาหารรักอันอย่างแอปป่า
แอปป่าอันนี้จะเป็นแอปหมู
แอปหมูเนาะ
เจ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นจิ้นนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ้า อันนี้จะเป็นข้าวก่ำ
เขากำอ๋อ
เจ้า แต่จะมีน้ำพริกน้ำผักเนาะที่เราคนยองเฮาเยะแต่วันนี้ยังบ่ได้เยะแต่เจ้า
แม่นะแม่นะ อ๋อ บัตรเยอะแต่เนาะ
เจ้า
ไตยองกินข้าวเหนียวนะ
เจ้ากินข้าวนึ่งนะเจ้าแล้วก็บ้านเราจะปลูกผักปลอดสารพิษส่งกลับฮื้อศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริเจ้า
ข้าวหนึ่งข้าวเหนียวเนาะ อ๋อ เครือข่าย
แล้วก็เจ้าอย่างบ้านสัตตังโหลงเฮาพระเทพเสด็จสองครั้ง เมื่อปี
อ๋อเคยได้ยินอยู่
2553 หนึ่งครั้งเสด็จมาดูเรื่องการปลูกผัก เจ้า แล้วก็แหมปีหนึ่งปี 2562 ค่ะ มาเสด็จมาดูเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนเจ้า
บ้านสันตะเหลืองนี่เคยได้ยินชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศแล้วแม่หลวง สังเวียนนี่เคยเจอกันสองสามครั้งนะแกเป็น
สังเวียนเจ้า
แม่หลวงสายพัฒนานะแล้วก็เรียกว่าเชื้อสายไตยองเต็มร้อยยองร้อยเลยเนาะอูยองร้อยนะ
เจ้า เต็มร้อยเลยเจ้า
นั่นละนะวันนี้มา อูยองให้หน่อยวันนี้มาปะลูกหลานไตยองเมืองยองนะอันนี้ก็
เจ้า
เพิ่นรักษานะการแต่งกายแต่งตัวเพิ่นนะจริง
มันอาจจะย้องบัดแท้
ๆใจละอันผสมแบบอย่างผสมมาประเดี๋ยวนี้มัน
เป็น เจ้า
เต็มร้อยแต่มันก็เคยมีรุ่นลูกรุ่นหลานสมัยใหม่อูยองไม่เคยจ้างอ่ะ
เจ้า ละอ่อนบะเดียวเปิ้นบ่ใครอู้ยองกันละค่ะเฮาก็โจรละอ่อนมาอู้อยู่
เออ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าอย่างว่าเนาะว่าถ้าเปิ้นไปโรงเรียนไปหยังเนี่ยเปิ้นไปอู้ยองอู้หยังกับเจ้าหมู่
อ่า
มันก็เปิ้นก็จะอายไปเห
แต่ว่ากรรมเป็นกรรมที่เชยโบราณนี่เนาะจริงๆปัจจัยเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าจะกลายเป็นจะอั้นไปเจ้า
ปัจจัยนะมันนะ
เฮาก็พยายามอนุรักษ์รักษาตรงเนี้ยค่ะไว้
ใจละส่วนหนึ่งนะเรารักษาไว้
เจ้า
แม้กระทั่งเพราะว่าสำเนียงภาษานะภาษายอง ยองนี่มันก็ว่าซื้อมันก็เป็นชาติพันธุ์ใหญ่เนาะ
เจ้า
อยู่ระหว่าง ลื้อกับโยนนะตัวนี้นะจริงๆแล้วก็บางยองก็ ไปจากบางยองก็สำเนียงคำอย่างลื้อบางยองไปมาละไปเพราะว่า
เจ้า
สลาได้ไปแอวมาถึงบางยองสำเนียงกับเพิ่นปรับเป็นไปสำเนียงยองละปูนก็ไปทำอย่างหนึ่งนะป่าสร้างป่านโฮง
เจ้า เจ้า
ยองหล่อยาววันนี้ก็เจอคือสมัยเก่าเพิ่นก็ลุกจาก เมืองยองมานะ
เจ้า
สมัย200-300 ปีนะอันนี้ก็เป็นลูกหลานสมัยใหม่นะ มาออกงาน ใครก็ไม่แอลพอ งานอันนี้เป็นห้องงานอย่างนี้
มหกรรมดอกไม้อาเซียน 2023 เจ้า
อ๋องานดอกไม้เจียงไฮ้แล้วก็บรรจัด
เจ้า
เรียกว่านิทรรศการชนเผ่าด้วยเนาะ
เจ้าตรงนี้จะเป็นข่วงวัฒนธรรมค่ะมีทั้งหมด17ชนเผ่า17ชาติพันธุ์เจ้า
17 ชาติพันธุ์
ในข่วงวิถีชีวิตชาติพันธุ์
อ๋อร้านเอกลักษณ์อันการแสดงของยองมีอย่างพองนี่
ส่วนมากก็จะฟ้อน
ฟ้อนยัง ฟ้อนดื้อฟ้อนยอง
เซิ้งฟ้อนยองตีกลองมองเซิงอะเจ้า
อ๋อไม่นะมานะต้องถูกต้องต้องโบราณ
เจ้าแห่ปอยหลวงแห่หยังเนี่ยค่ะเจ้า
เวลามีไปหลวงนี่ที่เกาเมืองเซิง เกาเมืองเซิงนะแห่กล้องแห่กองแห่ปอยมา
เจ้า
เดี๋ยวจะขออนุญาตอุปกับแม่หลวงนิดหน่อยเป็นมู่มันอยู่ก็เพราะว่าแต่ก่อนเคยมาสัมภาษณ์เปิ้นเตอหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้
อ๋อเจ้า
เคยมาสัมภาษณ์เปิ้นเตอเกี่ยวกับ ปืนเมืองยองนะ
เจ้าเจ้า
ปืนเจ้ายองนะมันมาที่ไหนจะได้อันนี้เป็นลูกหลานสมัยใหม่ควรอนุรักษ์รักษาอยู่แต่งตัวแบบยองยองนะยองประยุกต์โอ้ยงามนะ
เจ้า เจ้า
ยองประยุกต์ยองสมัยใหม่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีอย่างหนึ่งของ พี่น้องชาวยองเขานะ
เจ้า
สลานี่ไปแอบมาหลายตีหลายตั้งอู่ยองพองอู่ลื้อพองอู่ขืนอู่ไต้นะวันนี้มาอู่ยองให้หน่อย
เจ้า
ก็เดี๋ยว จะได้ขอขอบคุณหลายๆเด้อนะเดี๋ยวมีโอกาส
เจ้ายินดีเจ้า
ครับผมงานชาติพันธุ์เชียงรายนะ ก็มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะผม ตอนนี้ก็เรียกว่ามาสเวบมาเยี่ยมเยือนเฮือนไทยยอง ไทยยองนะผมไปทางที่เมืองยองมาก็ถ่ายทำสารคดีหลากหลาย กับวิถีของชาวไทยยอง ในเวียงเมืองยองของจริงนะผมก็ไปถ่ายทำมาหลายคนคงจะได้คลิปตอนนี้ มาดูลูกหลานชาวไทยยองนะที่อาศัยอยู่ทางเชียงรายนะผม ก็อยู่ทางเชียงรายแล้วก็สืบลูกสืบหลาน สมัยเรียกว่า เก็บผักใส่ซาเก็บข้าวใส่เมืองจากเวียงเมืองยองนะจากเวียงเมืองยองรัชฉานมาสู่ อย่างเมืองไทยนะผม ตอนนี้มานั่งแวบๆที่บ้านเดินเขาเล่นๆเดี๋ยวอาจจะได้คุยกับ ทาง หัวหน้านะประธานของกลุ่ม เรียกว่าชาวไทยยอง บ้านสันตันหลวงนะ เดี๋ยวจะลองฟังสำเนียงเสียงไทยยองของจริง 100% นะผม
หูปงามหรือยัง
ครับผมนะ ตอนนี้มาเยี่ยมเยือนเรือนไทยยองนะพี่น้องไทยยองนะผม ไทยยองนี่ผมไปถ่ายทำสารคดีที่เมืองยองนะ ของจริงมาละ เมืองยองแถบรัชฉานอยู่ฝั่งตะวันออกอยู่ประเทศพม่านะแต่ตอนนี้นะมาที่ ไทยยองอีกครั้งหนึ่งนะแต่เป็น ลูกหลานชาวไทยยองที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยนะผม ก็ รู้จักดีนะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวนะ ขอแนะนำตัวเนี่ยเนาะ
เจ้า
เอาอูยอง
เจ้า
ยองร้อยเอา
เจ้า อันเสาคอยแม่หลวงสังเวียนปาลมนะเจ้าเป็นณปัจจุบันเป็นคุณทยองบ้านสันทังหลวงนะเจ้าซึ่งประวัติศาสตร์ของคุณยองความเป็นมาก็คือสมัยก่อนเนาะคุณเฒ่าคุณแก่เปิ้นก็ได้เล่าให้ฟัง ว่า คุณยองแท้ๆเนี่ยก็คือคนไทยลื้อนะเจ้า ก็เป็นเชื้อชาติเดียวกันก็คนไทยลื้อซึ่งปัจจุบันคนไทยลื้อก็จะฮ้องกลุ่มคนของแม่หลวงเขาว่า หมู่นี้มันเป็นลื้อเมืองยองนี่นะเจ้า ที่นี่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคุณยองบ้านจันทังหลวงก็คือสมัยก่อนคุณยองจะอยู่ที่12ปันนาประเทศจีนนะซึ่งต่อมาก็ย้ายแผ่นดินมาอยู่ที่เมืองเยอะเมืองยองประเทศพม่า อย่างที่แม่หลงได้ว่าไปเมื่อกี้จริงๆแล้วก็คือคนไทยลื้อนะเจ้าพอมาอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่าอันหัวหน้าคณะก็เลยฮ้องกลุ่มคนของตัวเก่าว่าเป็นคุณยองไงนะเจ้าซึ่งต่อมาในยุคของพระเจ้ากาวิละเนาะเพิ่นจะสั่งบ้านแปลงเมืองละปูนเชียงใหม่ก็มีการกวาดต้อนผู้คนไป สร้างบ้านแปลงเมืองที่ละปูนเชียงใหม่นะเจ้า ก็หลังจากนั้นนี่ก็ กลุ่มคนของแม่หลวงเขาถูก ไก กว่าตอนไปสร้างบ้านแปลงเมืองจังหวัดละปูนนะเจ้า พอบ้านเมืองสงบนะเจ้า หัวหน้าคณะของแม่หลวงเขาเจ้า ไอ้ คนก็อยากจะปีกไปอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่านะเจ้าเหตุผลที่อยากจะปีกไปอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่า ก็ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะเจ้าเพราะว่าที่อยู่ปัจจุบันที่จังหวัดลำพูนในพื้นที่ชัยภูมิเปิ้นฮ้องว่ามันเป็นป่าเป็นแพะเป็นดอยบ่อุดมสมบูรณ์การทำมาหากินก็ยากนี่นะเจ้า เพราะว่าอาชีพ ตีถนัดของที่สุดของคุณยองก็คือการทำเกษตรกรรมนะปลูกไร่ปลูกนาปลูกผักอะไรอย่างนี้นะเจ้า ก็เลยย้ายแผ่นดินกันแถมรอบหนึ่งโดยการที่จะปิกไปอยู่เมืองยองประเทศพม่าจากจังหวัดลำพูนมาตังลำปางนะเจ้า ก็มาจนถึงเชียงแสน ก็มาปะใส่พื้นที่ชุมน้ำเวียงหนองลม เขตเทศบาล ตำบลจันตราณปัจจุบันนี้นะเจ้าก็มาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่ ไอความตั้งใจข้างแรกก็คือจะมา ยั่งพักแรมมาได้นะเจ้า แต่พอมาปะความอุดมสมบูรณ์มาเบิกให้เบิกนาไอ้หยังทำมาหากินกันอยู่สักพักปูปลาไอ้หยังก็ดัก ก็เลย หัวหน้าคณะเปิ้นก็เลยตัดสินใจ ไอ้ตั้งรกรากอยู่ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะเจ้า บ้านสันทังหลวงเป็นหมู่บ้านที่ขยายออกไปที่หลังนะเจ้ากลุ่มคนที่ลุกละปูนมา ถึงโมดจะมาตีบ้านปะบงหลงบ้านใหม่นะเจ้า แล้วก็ แหมหลายๆหมู่บ้านนะเจ้าบ้านแม่คำฝั่งมินก็มีแต่บ้านสันทังหลวงนี่แยกจากบ้านปะบงหลงมานะเจ้าก็ไอแยกออกมาทีหลังนะเจ้า เทศบาลตำบลจันจราจะมีอยู่23หมู่บ้านนะเจ้าจะเป็นชาติพันธุ์ของคุณยองอยู่เก่าหมู่บ้านย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดลำพูนตึงหมดเลยเจ้า
ครับผม ความเป็นมาเป็นไปของเรียกว่าหนึ่งในประวัติศาสตร์นะวิถีของ ลูกหลานชาวยองนะชาวยองไตยองไตลือนะผม ไตลือก็ส่วนหนึ่งจาก12ปันนานะส่วนหนึ่งก็อยู่ในเขต ปกครองตนเองของเรียกว่ารัฐฉานพม่านะชาวไทยลือไทยองก็มีความต่อเนื่องกันนะผมไปถ่ายทำที่เมืองยองนะสมัยที่ตั้งแต่ เวียงใจเก่าเราจะถึงมายุคของเมืองยองนะจากเมืองยองก็ ก็จะมีเรื่องราวที่เรียกว่าผม ไทยยองนะก็ปกติก็ไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะ เห็นไทยลื้อไทยใหญ่ไทยขืนนะ ก็ไทยยองอีกส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เรียกว่า กลุ่มชาวไตเหมือนกันนะผม ในอดีตก็อาศัยอยู่ร่วมกันนะในรัฐฉาน ประเทศพม่าแล้วก็12ปันนาประเทศจีนละ อยากจะถามเดี๋ยวจะถามนิดหน่อยอันเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวยองที่รักษาอยู่ทุกวันมีของที่บ้านดิ
อันที่หมู่บ้านก็
อาหารการกินก่อน
เจ้าเรื่องของอาหารการกินก็จะรักษากัน
ของกินของดอย
คือบัดเดี๋ยวนี้ตามวิถีชีวิตของคุณยองเฮาก็กินของกินบะเก่าอะเนาะ
ก็เท่าเนาะ
ก็คือมีน้ำพริกน้ำพัก
อ๋อ
มีแอปโถเนามีไอ้ ผักกาดจ้อไอ้อย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ
คือบัดเดี๋ยวนี้นะบ้านสันทั้งหลวงนี่นะ หลังจากที่ฟื้นฟูเรื่องวิถีวัฒนธรรมของคนไทยยองเนาะ ตอนนี้หมู่บ้านเฮาก็ได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
อ่า
ซึ่งก็จะมีคนมาแอวมาศึกษาเรื่องของวิถีวัฒนธรรมไทยยอง ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้เฮาก็จะเอาอาหารเนาะอาหารมาเป็นต้อนรับนักท่องเที่ยวนะเจ้า ก็ตัวที่เป็น signature เลยก็คือน้ำพริกน้ำผักเจ้า
พัก
แล้วก็ไอ้แหมอย่างหนึ่งก็คือเขาจะอนุรักษ์การแต่งกายนะเจ้าการแต่งตัวแบบบะเก่าเขาจะต้องปั้นโหนะเจ้าถ้าปั้นโหก็
แบบเป้า อ่า จะ ถูกต้องถูกต้องฮะ
เจ้า
อ่า
แล้วก็แหมอันหนึ่งก็คือถ้าไผมาในหมู่บ้าน หรือว่าไม่หลงจะบรรยายก็กล่าวตอนทับเฮาก็จะปากย้องหมดเลยนะเจ้า ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้สามเลิงที่เฮาเอามาเป็นสื่อ เพื่อทำการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมตัวก็คือหนึ่งเรื่องของภาษาอูนะก็คือปากย้องนะเจ้า แล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะเจ้าอาหารของคุณไทยยอง แล้วเรื่องของการแต่งกายอินะเจ้าซึ่งตรงนี้เฮาก็ได้อนุรักษ์ไว้นะเจ้า แล้วก็วิถีวัฒนธรรมอื่นๆก็ยังคงอยู่อยู่เจ้า
ครับผมก็นี่แหละ วิถีชุมชนที่แม่โลสาเวียนนะกลุ่มชุมชนบ้านสันตะเหลืองนี่เป็นชุมชนโอท็อปท่องเที่ยวนะครับผม
ไป
ก็ถือว่าระดับประเทศนะ
ก่อนไหนก็ถ่ายอยู่ มาเยี่ยมหยังค่ะก็ถ่าย
ระดับประเทศนะแม่หลวงก็ได้รับรางวัลหลายหลายอย่างนะมีดีกรีก็เป็นเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้นำที่ช่วยกันอนุรักษ์วิถีถิ่น วัฒนธรรมของกลุ่มชาวไทยยองนะผมลูกหลานชาวไทยยองแล้วก็อย่างที่ส่วนหนึ่งที่อนุรักษ์จริงก็ภาษายองอู่ยองยองร้อยนะครับผมก็สำเนียงยองกับสำเนียงลื้อนี่ อย่างที่ผมเคยไปทำตรงเมืองยองแล้วก็ลื้อภาษาสำเนียงเมืองยองที่เมืองยองนะแล้วก็ลื้อจาก12ปันนานะก็ใกล้เคียงกันอยู่ฟังรู้เรื่องไม่ต้องแปลนะผมภาษายองนะ ยองยองยองก็ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่รู้เรื่องกันก็ ทางลำพูนนะจะเยอะนะตรง จะเยอะลูกหลานก็สืบมาจากทางลำพูนก็มาขยายผายแพร่ ทาง เชียงแสนเชียงรายแม่สายนะ ก็กระจัดกระจายอยู่นะผมส่วนหนึ่งก็เป็นลูกหลานของเจ้า สุดท้ายนี้อยากให้แม่หลวงสังเวียนฝากไปลูกหลานเจ้ายองแล้วเอา ฝากกำ
เจ้า ก็คืออยากจะฝากถึง คนรุ่นปัจจุบันคนรุ่นใหม่หรือว่าละอ่อนเยาวชนนะเจ้าเราจะต้องหันมาอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมเจื้อจาดความเป็นมาของเจื้อจาดตัวเก่านะเจ้าก็คือว่าบัดเดียวอย่างละอ่อนรุ่นใหม่คุณยองเฮาบ่ค่อยมีไผปากยองบ่ค่อยมีไผแต่งตัวยองบ่เก่า
ครับผม
บ่ค่อยมีไผแต่ไอ้กินของกินยองอีนะเจ้าซึ่งต่อไปถ้าเฮาบ่ได้ฟื้นฟูเหล่านี้เฮาบ่ได้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะฝากกับอันพี่น้องคุณยองเฮา ที่บ่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือว่าเป็นเยาวชนอะไรอย่างต่างๆนะเจ้าก็หันมา เปิ้นฮ้องว่า ฮักในวิถีชีวิตของตัวเก่านะเจ้าภูมิใจในความเป็นคุณยองเฮานะเจ้าซึ่งถ้าเฮาแสดงตัวตนว่าชาติพันธุ์ที่แท้จริงของเฮาเป็นไผอะไรอย่างถ้าเฮาเกิดความภาคภูมิใจทุกคนก็ เปิ้นฮ้องว่าจะบ่อายที่เฮาจะแสดงตัวตนว่าเฮาเป็นไผมาจากไหนนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผมก็เรียกว่าได้ข้อคิดหลายอย่างนะ เรียกว่า ปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านผู้นำชุมชนชาวไทยยองนะผม ก็ แม่หลวงสังเวียนก็มาให้ เรียกว่า คติความรู้นะเกี่ยวกับวิถีของกลุ่มชาวไทยยองนะผมก็หนึ่งในที่เรียกว่า กลุ่มชาติพันธุ์นะที่อาศัยอยู่ทางล้านนาของเราเชียงใหม่เชียงรายลำพูนนะ โดยเฉพาะทางลำพูนก็เยอะนะแล้วก็ไทยยองที่อยู่ทางบางยองและฉานพม่านะ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เครือญาติกันนะผมไปมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้มาเจอแม่หลวงก็ลอง มาสัมภาษณ์สอบถามนะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแม่หลวงนะที่ได้อนุเคราะห์ความรู้สำหรับในวันนี้นะขอบคุณหลายๆเนอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ผมขอบคุณครับผม